บ่บุญเห็นแล้วบัดเอ้าเอ้า โอ้โห ลงเป็นหวีเลยบัดนี้เนาะ เกือบออกบ่ทันเลยนะทางลง นี่ตัวนี้พยายามกับข่อยโอ้ อ๋อโธ่เอามามาสามาโอ้ยให้กว่าปลาหมึกบาดนี้กับก้างอยู่พี่น้องพวก <laughs> เอ้าสามอะไรยังมาฮอดหนึ่งสองสามจำเนาะสามเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ามันอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือก้างกับปูนี่แหละมา อ่ะ อ่ะน้องพี่น้อง อ่าสลับพับมาตอนนี้ก็อยู่ที่หมู่บ้าน หัวยึงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะหลังจาก มาแต่หาทางอ่า ตู้น้อยแล้วก็ทางน้องน้ำอ้อยเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้อยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่น้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมพี่น้อยเนาะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ยเสียงดังปุ้งปังปุ้งปังจักเพิ่นเฮ็ดกันหยังเด้ทางนั้นเนาะพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้อยก็เข้ามาหาทาง สาวคำแม่ห้างว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่น ช่วงแลงๆอากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเข้ามาเพิ่นแต่ตอนเที่ยงพุ่นแหละแต่โอ้บ่ไหวพี่น้องเอ้ย แดดแฮงหลายเนาะ <laughs> เด้ก็เพิ่น คือสิอยู่เฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเสียงปุ้งปังปุ้งปังสงสัยเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่รู้ว่าจังใดก็บ่ฮู้กันเนาะไปซะพี่น้องบ่อะไรห่าง เดี๋ยวเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไป อ๋อตกมาบัดนี้เปิดฟ้ามาโอ้ยพักกันเฮ็ดจังเด้เนาะสวัสดีเด้อ
โอ้ย
ออกกำลังกายบ่ <laughs> จับคนตีงวยๆอยู่บัดเฮ้อลุงเฮ็ดจังน่ะ
โอ้ก็เห็นหลายมือเลย
อ๋อ
เห็น เห็นน้องมันคุ้มหลายมือเลย
โอ้
ไม่ดูได้เนี่ยนางเนาะ
เอาแม่นบ่ไม่ดูก็ไปเฮ็ดคอกหมู ข่อยสิได้มันเป็นแป้นไม่ดูบ่ <laughs> ตอกตะปูกับบ้านผู้ <laughs> เฮ็ดบัดนี้ลุง อ๋อโอ้โห ว้าเกือบเกือบเกือบเสาซอยเมื่อกี้นี่ <laughs> เกือบเสาซอย เอ่อตัว อ่ะสบายดีเด้อทางสาวคำเด้อโดยสบายดีสบายดีอ๋อตัวง่ายเฮือนเนาะ
โดยสบายดี
<laughs> บ่แม่นมั่งเฮือนง่ายเฮือน
เออมาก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 
โอ้มั่งบ่
มาก
เรียกว่าง่ายเฮือน <laughs> บ่แม่นเด้เนาะ
เฮ็ดหลังไม้บ่
อ๋อหลังใหม่ เอ่อ
ยังว่าอยู่ อ่า
โอ้ตัว ตะปูก็ยังคือเก่าเนาะบ่เหี่ยนบ่เปื่อย
บ่จังได๋ก็ออก
อืมแต่ก็เอาออก
มันมันย่างน้ำเสานั่นนะนี่ดูในตัวนี้มันล่มหมดเลย
งานเช้าตัวนั้น
เฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
งัดดูงัดดู
บ่บุญเฮ็ดแล้วบัดเอ้าเอ้า โอ้โห ลงเป็นหวีเลยบัดนี้เนาะ เกือบออกบ่ทันเลยนะทางลง
โอ้ย ว่ากับดักกันเองกับบาดนี้พี่น้อง
ปอเขาแม่นล่มทับน่ะไม้หักบ่ได้ล่มทับลุงฮะลุงเรามิดหนังเหนียวเด้ <laughs> เราเห็นเขา
โอ้ย เอาไปสิลงก็ลงง่ายๆเนาะ
โอ้ยใจหาย
ใจหายเลยเบิดเลย ก็แม่นไม้อันเสาค้ำหักโอ้ยเสียดายเลย
แล้วอันว่าตึกที่ถล่มในประเทศไทยเนาะ
โอ้
ที่มีคนนั่นหลายๆนะเนาะ
แม่น
ตอนที่มันถล่มนี่ความรู้สึกมันสิแบบ มันมันบ่มีอย่างบรรยายนะว่า
แบบนี้แล้ว
แม่นแม่นแม่น
ง่ายๆซะ แต่ซ้ำนี้เขาก็ยังว่าสุดแหละ
ขนาด คันแม่นถือก็เจ็บหลายเติบ
ตกใจอยู่บ่นาง
ตกใจ
เป็นห่วงกันอยู่บ่
โอ้ย
ฮะ บ่
แผ่นแผ่นดินไหวเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยบ่บุญเฮ็ดแผ่นดินไหว
อ๋อ
<laughs>
โอ้มาดิเนาะ
นี่เดี๋ยวเขาเขาตอกออกนะ แม่เรายังย่านย่านมันเอาเอาลงมาได้อยู่หรอวะ
อ๋อ
ระยันคือต้นมะคุกละ
ถือตุ้ใช้ยาถืออันนี้
เดี๋ยวต้นห่วงแล้ว
อ๋อต้นมะฮุ่งหักมะฮุ่งแพงแล้ว <laughs> โอ้เรือสองหมากสามหมากพวกมะฮุ่งกันเลยเนาะ
ตำก็ได้ได้ค่ะ
โอ้ได้ได้
โดยตำมะคุงก็ได้
แม่นแม่น
ไม่ได้กินสำนั่นน่ะ
บ่ได้กินได้ซ้ำนะ
มันสิพ่อกิน
<laughs>
มันมันพอดีกินนะมันบ่พอกิน
คนนะ
อืม
นับนับคนมันยาว
เบิ่งแน่แต่เฉพาะสามหนุ่มนี่ก็พอแห้งเลยนะ เอ้ยฮ้อนแน่บ่บุญเลยบ่บุญเจ้ากินบ่ก้อยกระปอม
กินกิน
ขอชิปิ้งกระปอมก่อนนะ
ว่าแต่ก็ปอมยังกินได้เบิด
ช่วงนี้มันหิวข้าวแล้วเนาะ
โอ้ไหวเด้อนะเนาะหิวข้าวเด้อเนาะเหรอเนาะ
จนจนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยเนาะยังยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่ลุงกัน
อีล่ะมานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
ไปกันไปค่ะ
มานี่ มานี่ กินบ่ก้อยกระปอมจ้ะน่ะกินบ่ก้อยกระปอม กินบ่
กิน
อันว่าลูกสาวเนาะก็จะแพงแน่เนาะ
เออ เป็นแพงนะ
ลูกสาวเราได้เนี่ยเอาสบายดีพี่น้องเนี่ยสบายดีโดยสบายดี
ไปยังว่าอยู่ ว่าเป็นแล้วเดี๋ยวนี้นะบ่ต้องย่านลูกละเออ
อ่าบ่ต้องย้าน
มีแต่คนใจดีๆอยู่นี่นะเออขนาดตาดีสุดก็คือลุงนี่แหละ
แม่น <laughs> คนคือกันนี่แหละ
น้อย เป็นยังไงไปหาสารวัตรเมื่อกี้นี่
<laughs>
ฮะ
ไปหาสารวัตรเมื่อกี้คักอยู่บ่
โอ้คักคัก
คักๆเหรอ
พ่อคนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
คือ อ๋อคนบ้านเดียวกันบ่ <laughs> แค่มองตากัน
อ่าโอเคเลยจะได้นะเนี่ยเอาเอาสบายดีเด้อเดี๋ยวอันว่าไปอันว่า
อ๋อโดยโดยโดย
อันนี้ก่อน อ่า
ให้ทางลุงเพิ่น
โอ้ยสบายดี
โดย
ลุงเราไปเป็นพ่อครัวพี่น้องบัดนี้ไปก้อยกับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่า
มากเพื่อนเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ป้อมลาบกับป้อม
เอาเอาเอามาเยอะกับมากแล้วแหละ
มาก่อนให้เห็นเราหายบ่พอ มามาเพื่อนเราบ่นี่เราแห่งสิหายกว่าเก่าจักเนาะ
<laughs> ตึกถล่มแผ่นดินไหว
โอเคบ่โอเคบ่มากเลยนี่
อ่า
บ่แม่นแผ่นดินไหวคนให้ไหว
คักแน่เนาะ เอออยู่บ่ไฟน่ะไฟช่วยอยู่บ่
เด้อ
เอ้า
ปานแผ่นดินไหวอยู่แหละ
ไม่ได้ ในที่สุดตึกนี่
ทางนี้มากทางสร้างอยู่
ก็ถล่มโอ้ทางนี้มั่งทางหน้าสร้างพี่น้องเดี๋ยวบ่น้อยสิซูมเบิ่งเด้อผู้ อยู่บ้านใต้พุ่นแหละพี่น้อง <laughs> บ้านใต้
ให้น้อง ให้น้องนางพี่น้องจับกล้องให้
โอ้ อืม
เป็นมือกล้องให้
ทางหน้าสร้างอยู่
ได้ไหน
บ่มีตาอัน
บ่สั่นกันเลยเด้อ สั่นบ่
ว่าซัน เคยจับอยู่
บ่บ่
<laughs> สั่นร้อนบ่แม่นสั่นหนาว บ่บุญก็หนาวแฮงจนเหือออกเนาะ โพดโพอีหลีนี่ <laughs> หนาวแฮงจนเหือออก
มันเป็นเอาไปเฮ็ดฟืนบ่บัด
โดย
เอาไว้เฮ็ดโอ้มันยังแข็งเฮ็ดเอาไว้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็ยังได้เลยนี่นะ
ได้
ได้เบิดเด้เพราะว่าไม้นี่ไม้เนื้อแก่นเบิดเด้นี่นะไม้เนื้อแข็ง
ฮะ
ตึก
หายหมดแล้ว
ตึกดี
หายหมดแล้ว ใส่เต็มที่แล้วเมื่อกี้นี่ตับตับ
มันแก่นขนาดไม่ดูได้ดิเนาะ
ยังอยู่ยังอยู่ได้นี่
แม่นบ่ว่าไม่ดู
สู้แล้วครับเนี่ย โอ้บอกคนละ
เอาเลยจะเบิ่งเขาเฮ็ดนี่
อืมบาดนี่ ทางเคยหลามันมาแล้วบาดพี่น้อง
เห็นบ่
เออเราเออเราฉลาดเนาะ
น่า อ่า
เออปกติขึ้นเนาะ เออเรา
อ่า
คักได้เคยหลาดเนาะ
แม่นแม่นเคยหลาเราเรารู้จัก
โอ้ มาอยู่ในเฮือนคือพวกเก่งนั่นนี่เนาะ
<laughs> แม่นแม่นอยู่เพื่อนก็มันจะเก่งอันนี้วะ
โอ้ยพี่น้องเลย
เฮ้ยเรา
ใจหน่อยนายอะไร
<laughs> เอาเอาเฮ็ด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 
ที่หวาดเสียวกันเนาะ
สบายดีทางเคยล่ะโดยโดยโดย
โอ้ยพี่น้องเลย
เรื่อง
มาซอยกันพี่น้องเลยเนาะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ตึกถล่มเคยล่ะเว้ยมาจะมาเก็บกู้
เอาคนตองแล้วจับง่ายใจซอยไว้เป็นระเบียบแบบนี้พี่น้องเนาะ
เธอเคยล่ะเพื่อจัดการตึกถล่มมาเก็บกู้ระเบิด
แม่เก็บแม่นี่
อืม
ซอยได้บอกไปหลาย
ค่อยๆได้ โอ้โอ้
เฮ้ยมาจับมาไหมฮะ คนแต่ว่า
ทางน้องๆเป็นคนสบายดีเด้อทางน้องนั่งเลยครับ
โดยสบายดี
โดย
นี่ด่าเด้อ
ทางเซา
เต้าลือเนาะ
อ่านะเพิ่น
แต่เต้าลือ
เอาลึ
เฮ้ยเราตายเราเป็นแล้วเนาะเอ้ย
เสาวงเพิ่นเป็นน้องเนาะ
เต้าลือได้
อืม
โอ้ทีมงานไอ้นี่เจ้าห้องเป็นได
มาซอยทางนี้สิกับพี่ช่องปีเล่นของว่า เนาะ มันจะค่อยนะ
ใครก็ได้สำนักเลยใครก็ได้ ได้แต่ห้อนกับหนาวอยู่
ดาวกันละโอ้ ตกลงเยอะ
ต่อกันต่อกันกว่า เป็นกับเป็นทางกลางทางลาง
โอ้ย
ได้ซีมเลย อยากลองของบ่
ข้าวได้ละ
บ่เขาบ่
เออกินได้ดีเนี่ย
อ๋อ อ่าพัดเขาเลือดบ่ออกเนาะ
สู้ได้
บอกเวลามาเดียวมากก็เลยเนาะ
แม่น
โอ้ยเคยอยู่เฮิงนี่ว่าอยู่ให้มันเบิดแถวนี้ฮะ
แม่นบ่
แป้น แต่อยู่หึงมาได้แถวนี้แป้นอยู่ใช่คือกัน
<laughs>
ระวังอย่าตะปูเด้อ
ฮักได้ตะปู บ่มีตะตอกต่อได้บ่
มีน้ำเย็นมากินกันเนาะ อ่าซื้อติ๊กหน้าพี่น้องเราใส่น้ำก้อน เราให้เบียร์ไปเงี้
น้ำเย็นในบ้านเจ้าเอิ้นอะไร
ย
น้ำเย็นนะน้ำเย็น
ฮะ
น้ำเย็น
ดะเย็น
น้ำเย็น
โดย
ดะเย็น
น้ำเย็น
นะ
น้ำน้ำเย็น
เด้อน้ำเย็น
เดะเย็น
น้ำน้ำเย็น
ดาว
เดะเย็น
ดาวเย็น
โดย
โอ้ทุกเขาเลย
เงือเด่นเอ้ยเงือเด่น <laughs> ยังบ่รุด คนสิรุดแล้วตอนนี้นะ <laughs> ไม่บ่รุดคนสิรุดก่อนแล้ว
เตาแห่งนี้สิเลย
เมื่อยก็เฮ็ด
แล้ว
เมื่อยก็อย่าอย่าเฮ็ดติ้วเมื่อยเด้อเฮ็ดติ้วว่าบ่เมื่อยเด้อ <laughs>
ปูได้นี่
อ่ะ
ระวังเด้
สิเหยียบบ่
งานหมดแล้วเด้
อ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าคือแข็งแห้งอยู่เนาะ
แม่นแม่น
ข่อยในโตใหญ่สิแล้วข่อยบ่ได้แข็งแห้งอะ
แม่นคือกัน
โอ้ยมืออีกแล้วเห็นบ่
อ่ะ
ย่องแล้วหนึ่งบ่ได้เนาะ
โอ้เขาบอกอย่าย่องนะเถอะ
สายย่องขาดเนาะ
โอ้เมื่อยดิ
สายย่องขาดเรียบร้อย
มูยอกก็บ่ได้หน่อย
ขาดเลยสาย
คืออะไรเป็นน้ำเลยนี่เห็นบ่
อืม
ผิดปกติเลย
อ่า
ขอบใจเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังซอยกันเนาะ
คนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ซอยทำซอยได้เนาะ
แม่น
อ่า
ข่อยก็ซอยคือกันข่อยซอยเบิ่งข่อยก็ได้
ซอยทาง ด้าน
<laughs> ซอยเบิ่ง
เงินค้ำกับซอยทางด้านเงินแห้ง
แม่บ่น้อยนี่ เห็นน้องเขาเจ้ายกอยู่
โอ้ สบายดีลูกล่ะปาโธ่แขกรับเชิญเออเราถึงน้องเพิ่นได้ถึงน้องเพิ่นได้ได้ได้ไม่ถึงเพิ่นได้เออ
อ่าโธ่
อ่ะเป็นไงบ้านนี้ออกกำลังกายยามแลงเนาะ
เป่าข่อยแม่เจ้าบาดนี่
ใช่ โอ้โหบ่เห็นแดงเด้ใจปิ้วเด้
เป่าข่อยแม่เจ้าบาดนี่
บ่เห็นเลือดบ่เห็นเลือด <laughs> โอ้ยมาถึงมาถึงใบสีไข่ อาโก <laughs> ไม่ไม่ถึงค่ะบ่เลือดออกบัดใบไม่ถึงบ่เลือดออกโอ้ยยอมมันก็เลยแบบนี้ก็ได้ <laughs> แค่ใบไม้ซื่อๆก็เลือดออก
มามามา
หามหาม ของนั้น
มามา หามหาม
อ๋อตัวได้ไว้จ้ะ
ได้
เจ้าหักแบกบ่ได้ไอ้สิแบกผู้เดียวนะสับเนี่ย
มาพยายามกับข่อยตัวนี้ <laughs> นี่ตัวนี้พยายามกับข่อยโอ้ปาโถเอามามาสามาโอ้ยให้กว่าปลาหมึกบาดนี้กับก้างอยู่พี่น้องพวก <laughs> เอาสามอะไรยังมาหอนหนึ่งสองสามจำนวนสามเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามาอยู่แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือก้างกับปูนี่แหละมา เออ
เอาก้อนทุบบล็อก
แบบนี้ก็ได้นี่เอาเอามาสิทุบลองเบิ่งเอามา
ทุบบล็อก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลองงัดก่อน ยังบ่ได้กินเที่ยงครับข้าวเที่ยงยังบ่ได้กินพอแหละ พอพอบอกก่อนมันมือเดียวก่อนมันนี่
ในห้องแห้งพี่น้องเราไม่เฮ็ดเวียกอีก
อ่ะอาวุธ ไมโครโฟน
ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเลย
ปอขกเก่าด้วย ขกเก่า ยังตั้มได้อยู่บ่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งโอ้ตั้มเข่าได้บ่จักนี่เนาะ <laughs> โอ้บ่ตั้มเข่าก็ได้ตั้มแจวก็ได้นี่นะป่นเฮ็ดป่น ตั้มแจว เอาไว้ไปตำเด้อตำตำเข่าตำข้าวเบื่อตำหมกพริกก็ได้นี่ <laughs> บ่แม่นตำ
ใช้เพื่อนทั้งน้องหลาน ไป
เรือนเราอยู่ลูก
อยู่ลุมปุ๊บ
โดย อันนี้เรือนชาวนาง
อืมไอ้เงิน
สุขภาพแข็งแรง
โดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปหักแขวมันเด้อมันกัดมือเขาเลย
<laughs> กัดมือเลยเนาะ
โอ้เลือดจะออกมันกัดมือเขาได้
แหมแม่นบ่
อืม
เรียกใบไม้กัดบ่แม่นบ่ <laughs> เอาตีกัด
อืมคนตี ลืมหักแขวมันเมื่อกี้มันกัดมือครับ
อืม
อันนี้บ่ลูกสาวน่ะ
ก็นัวหัวม่วนหน่อยเนาะ
สบายดีล่ะ
ใจดี
อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้ ก็คือ <coughs> ทางทีมงานแล้วก็ทางน้องๆเพิ่นมาช่วย คนละไม้คนละมือพี่น้องเนาะเอ่อ ม้างกระต๊อบเก่าเราพี่น้องเนาะกระต๊อบเก่าตั้งแต่พู้นแหละ เอ่อตั้งแต่เพิ่นอยู่กับ แม่เพิ่นทักข้าวตะกี้พู้นแหละเนาะ ก็มีทีมงานแล้วก็ทางน้องๆเพิ่นมาช่วย เอ่อได้ม้างลงเนาะพี่น้องไม้แล้วก็อาจสิเฮ็ด เอ่อพื้นบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวอื่นก็สามารถเฮ็ดได้เพราะว่ามันยังแก่นอยู่พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าทีมงานแล้วก็ทางน้องๆเพิ่นมาช่วยมื้อนี้เนาะ เอ่อช่วยทางสาวคำแม่ฮ้างเพิ่นว่าซั่นซะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยก็พบพ้อกัน อี พี หน้าเนาะตอนนี้ทางบ่น้อยก็สิไป ซอยทางอันลุงเพิ่นเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเพิ่นก้อยกระป๋อมทางบ่น้อยก็ยังบ่ได้กิน ข้าวแต่ตะเวนพุ่นพี่น้องจนค่ำเนาะเอ่อทีมงานก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ามันร้อนพี่น้องว่าสิเฮ็ดกินเนาะโอ้ยมันร้อนแฮงหลายพี่น้องเอ้ยเนาะไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี